เอาแล้วก็วันนี้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV กันนะครับมาเราจะไปเลือกทีมเลย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรใดๆก็ขออภัยด้วย มาเราจะสุ่มทีมกัน ออกมาจากนั้นนะครับ โอเค ตัดต่อไม่ได้อ่ะโทษทีนะครับ อย่ามาแวงแวน มันจะประผม สายเนี่ยแหละ วิญญาณตัวโปรดของผม เดี๋ยวเราจะไปรับทาร่ากัน เดี๋ยวเราจะไปหาทาร่ากัน โอ้ยหาเพื่อน โอมาฟาร์มแทงเอ้ยเราเลือกแทงไปดีกว่า ทีนะเราเรื่องนี้ มันจะไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะ ทำไม ถ้าเราก็เราของคนเดียวเนาะ มีคะแนนก็ เดี๋ยวไป พิซซี่ไม่มีตัวแค่ ก็ขอให้นะครับได้หลายตัวแล้วแต่ต้องมาเริ่มใหม่ ฟรีไฟอาจจะไม่ได้ลงนะ เพราะเดี๋ยวค่อยไปลง แฟนสายอะไรไม่รู้เลือกเถอะ เนาะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัดต่อเป็นแต่โหลดไม่ได้ งงแป๊บ พิซซี่ไม่มี skill แต่ก็แรงได้ จัดไปครับ ก็ขอเงียบหน่อยแล้วกันนะ
Welcome to Arena of Valor.
แล้วก็เดินไป
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ขอเพื่อนเราถ้ามีคนรักผม ยังไม่สน อ้าวฝั่งเขายังไม่เกิด อย่างนี้ก็หวานสิครับพี่ เอ้ยมันมา จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับพี่ครับ ไม่สนครับจังหวะนี้ผมไม่สน โอ้ยจะเอาคิวให้ได้ครับจังหวะนี้ คิวครับคิวคิวคิวผมคิวผมคิวโอ้โหเอ้ย จะเดินเข้าไปในป้อมก็ไม่ดี เขาได้รอหนึ่งคิวแล้ว
Don't worry, I've got my way.
ขอย่างนาย
An ally has been defeated.
คลิป หิวเลือดแล้วก็ไปจัดการมันเถอะเบื่อแล้วครับ ผมเบื่อครับถังมานี่
You have defeated an enemy.
เอาเนี่ยแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องออกของ
Executed.
เราจะดันกลาง ผมกลางเนาะ ไป
One shot,
มันเขียว
one kill.
ก็ถ้ามีโอกาสจะไลฟ์สดเหมือนกันอยู่นะ เก็บเรื่องกันเฮ้ยกลางวันนี้โอ้โหทำไงดีโอ้แวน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 
You have been defeated.
โอ้ยหนีไม่ทัน
An enemy has been defeated.
ดึงกับโอ้โห ดึงลงมา ดึงอะ
The hunt
ไม่ดึงอะ
begins.
Clear the minion wave.
ดึงลงมา ห้องรวมมันดิ โจมตีครับ โจมตีครับจังหวะนี้
Oh, man, that's the stuff.
โว้ย สะดุ้งเลยครับพี่สะดุ้งเลยโอ้โห ตายหนึ่งค้าหนึ่ง ไม่เสมอจะตาย จึ๊บ มาครับ skill มาแล้ว นี่ครับป้อม
Ally has been defeated.
เวียนครับ ฮึบนี่นี่จังวันนี้ทำไงครับเวน
Defeated an enemy.
ครับ โจมตีดิ โอ้จะตายจะตายขอหน่อยขอหน่อย ขอก่อน เฮียไป แล้วไม่อยากเสียไป
Always one step ahead.
ว่าจะทำเพลงอยู่นะแต่ทำไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นมันทำไม่ได้เดี๋ยวไปบอกแล้วกันเนาะ โอ้ไอ้นี่ก็โอ้โอ้ what the heck ทุกทีครับผมก็ จะแตกไหมเนี่ยผมจะแตกไหมเนี่ย มันจะแตกไหม ไอ้กากเอ้ยไอ้กากเอ้ยเฮ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ ผมสกิลแล้ว ฮึบภาพแตกครับ
You have defeated an enemy.
โจมตี เฮ้ยจะตายจะตาย แค่เราหิว
Pick your battles wisely.
เราไปฟังตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ โอเค ไป ขอฟังก่อน
Enemy has been defeated.
อะไรหนู
An enemy has been defeated.
Got my ways.
อะไรอะไร ผมไม่ฟาร์มแต่ผมก็แทง ผมก็ไม่ฟาร์มเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีโอ้โห แล้วมันหิวอ่ะมันหิวอ่ะ เหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เขาโมโห เฮ้ย โอ้โหคลิปนี่
An enemy has been defeated.
แบบไม่กลัวกัน เมื่อกี้เลือดดีแป๊บเลือดแป๊บ นี่ ฟาร์ม อะไรครับพี่อะไร เข้ามาได้เข้ามาเข้ามาอย่าลาพิกซี่
Step ahead.
โอเคก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงอะไรตะกี้
An ally has been defeated.
พิซซี่จะรัดผม
Enemy double kill.
ตอนนี้ผมก็ต้องกลับแล้ว โอ้โหไม่คิดแล้วกัน
Wise.
โจมตี ลงไปทำไมอ่ะโจมตีเถอะครับรออะไร ดันป้อมเฮ้ยคลิปดันป้อมเว้ย เอาไงครับ ดีครับดีครับพี่ดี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 แตกดิแตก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 
Onslaught.
Got my way.
ตอนนี้ใครเก็บคิวได้มากที่สุดเหรอทีมเรา ผม5โอเคเราเก็บคิวได้มากที่สุด งบเงี้ยเดือ แวนก็เจียวได้ แวนนี่ตัวโปรดเลย อันนี้ไม่มีโกงอะไรนะไม่ได้ตัดต่อด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
ตัดต่อไม่เป็นนะ ตัดต่อเป็นโอเค
Oh man, that's the stuff.
เราดันครับ เราดันครับ เขารู้ว่า DAW จะใส่ดันนะ เฮ้ย ค้าง ต้องมีคนโทรมาแน่นอน
Your team has destroyed a tower.
แต่ครับ อ้าวฟรีไฟครับ